จริงๆอ่ะผ่อนไฟหน่อยก่อน <laughs> ผ่อนไฟก่อน
ผ่อนมันจะลุกเหรอ
จริงเหรอ หนูเดินไกลเลยนะเนี่ย <laughs> หนึ่งสองอุ้ย ว้าย <laughs> ของแท้ ของแท้ <laughs> นี่เป็นไงล่ะ <laughs> น่ะเสร็จ โอ้โห สุดยอด ดีชวด
อันนี้เขาบอกเชฟจริงๆเนี่ย ของแท้เสร็จ
นี่
เสร็จแล้วครับ
โอ้ยนี่